สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แป้นชวนทำแกงไตปลาหรือว่าแกงพุงปลาของภาคใต้ค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำแกงวันนี้กันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นปลาทูนึ่งนะคะ เป็นปลาทูนึ่งแกะเอาแต่เนื้อค่ะ เครื่องแกงพริกใต้ผสมกะปิค่ะ ตะไคร้ทุบปอแตกสองต้นค่ะ ต่อมาเป็นไตปลาค่ะ จะใช้เป็นไตปลาอะไรก็ได้นะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เพื่อนๆจะใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ มะเขือยาว เม็ดขนุน แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนำเครื่องแกงเผ็ดใต้นะคะ มาผสมกับกะปิและละลายน้ำให้ละเอียดค่ะ เครื่องแกงละเอียดแล้ว จากนั้นนำหม้อใส่น้ำตั้งไฟเลยค่ะ แล้วใส่ตามด้วยเครื่องแกงที่ละลายไว้แล้ว ใส่เครื่องแกงแล้วรอให้น้ำแกงเดือดค่ะ รอให้น้ำแกงเดือดสักครู่ค่ะ จากนั้นน้ำแกงเดือดแล้วใส่ตะไคร้และตามด้วยไตปลาเลยค่ะ รอให้น้ำแกงเดือดอีกสักพัก จากนั้นใส่เนื้อปลาทูแกะลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยเม็ดขนุนค่ะ เม็ดขนุนเป็นผักที่สุกช้านะคะ ต้องใส่ไปแกงก่อนค่ะ แกงไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีเลยค่ะ เม็ดขนุนก็เริ่มสุก นี่ค่ะ วิธีทดลองว่าเม็ดขนุนสุกหรือยัง ใช้ช้อนกดลงไปค่ะ เม็ดขนุนสุกแล้วใส่ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มะเขือยาว แกงต่อไปให้มะเขือยาวกับถั่วฝักยาวสุกนะคะ ประมาณสามนาทีค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ แกงสุกแล้วเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนการแกงไตปลากับปลาทูนึ่ง จะเอาไปกินกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ ข้อควรระวังนะคะ แกงไตปลาห้ามใส่เกลือเด็ดขาดค่ะ เพราะไตปลามีรสชาติเค็มอยู่แล้ว